You move it, you my baby. Going, going, going. The way she moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนิยายชั้นปี 2 เล่มที่ 7 นะครับ เป็นนิยายเล่มที่ 21 ของซีรีส์โยชิสึนะครับ มีทั้งหมด 328 หน้า ตัวละครที่ขึ้นหน้าปกก็คือริวจิเคนซากิและยูกิฮิเมโนะนะครับ วางจำหน่ายวันที่ 24 มิถุนายน 2565 นะครับ ในเรื่องย่อก็มีอยู่ว่านายเป็นคนเดียวที่ฉันคิดว่าเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดและไม่สามารถเอาความลับของฉันไปบอกให้ใครได้ เมื่อเทศกาลกีฬาสีสิ้นสุดลง และงานเทศกาลวัฒนธรรมที่จัดขึ้นครั้งแรกของโรงเรียนมัธยมปลายโคโรอิคุเซกำลังใกล้เข้ามาแล้วฮาเซเบะและอากิโตะได้สร้างกำแพงขึ้นต่อกันในชั้นเรียน Ayanokoji และเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นของเขากำลังเตรียมตัวสำหรับเมดคาเฟ่และก็ยังคงดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้งอย่างไรก็ตาม ไม่มีทางที่ริวเอ็นจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ได้ และจู่ๆเขาก็ทำลายข้อตกลงความร่วมมือของ Horikita ประกาศว่าพวกเขาจะเปิดเมดคาเฟ่ด้วยเช่นกัน และขอแข่งขันกับห้องของ Ayanokoji แบบ1 ต่อ 1 กับพวกเขา โดยแข่งกันด้วยรายได้จากการขายอาหารและเครื่องดื่ม แต่ในทางกลับกัน Ayanokoji เริ่มเข้าใกล้คันซากิที่รู้สึกผิดหวังในห้องของตัวเองที่สูญเสียโอกาสในการขึ้นเป็นห้อง A และท่าทีที่เปลี่ยนไปของนากุโมะหลังจากไม่สนใจข้อเสนอของเขา ฉันมีข้อเสนอให้นาย นากุโมะ ฉันขอเป็นคนเสนอแมตช์นี้จะได้ไหม และต่อไปนะครับก็จะเป็นภาพประกอบของนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 นะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับ เป็นของแถมสุด Exclusive นะครับที่จะมาพร้อมกับนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 นะครับ โดยผมจะเริ่มเรียงจากราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ ราคา 1,826 เยนนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับ 494 บาทเนี่ยจะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 พร้อมกับโปสเตอร์ใส่ขนาด A3 จำนวน 2 ชุดนะครับ ถึงคราวของอามาซาวะและอาริสึนะครับ อามาซาวะที่มีท่าทีหงุดหงิดและอาริสึซึ่งเธอกลายเป็นประเด็นร้อนในนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 6 นะครับ ต่อไปราคา 1,826 เยนหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 494 บาท จะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 พร้อมกับแผ่นรองโต๊ะ B4 และสติกเกอร์การ์ด IC คารุซาวะ Ayanokoji ที่กำลังสนุกสนานกับเทศกาลโรงเรียน และอันโดสติกเกอร์การ์ด IC Melon Book Limited Edition ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ราคาต่อไป 2,046 เยนหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 553 บาท จะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 พร้อมกับซองใส่บัตรยูกิฮิเมโนะการแสดงท่าทางที่เย็นชานั้นช่างน่าประทับใจและดูมีเสน่ห์และราคาสุดท้ายนะครับ 2,376 เยนหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 642 บาทนะครับจะประกอบไปด้วยนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 พร้อมกับแผ่นอะคริลิกใสคารุซาวะ K A5 Animate Limited Edition นะครับพร้อมกับคำบรรยายที่ว่าคารุซาวะยืนอยู่หน้าประตูเพื่อรอใครบางคนอยู่ แล้วก็อีก 4 SS หรือว่า Short Story นะครับที่จะมาพร้อมกับนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 นะครับ ตอนที่ 1 Sprouting Feeling ของ Hiri Way to Survival ของโคชิดะ The Dream I Will Forget About Awakening นะครับของ Horikita และสุดท้าย An Experience I Want to Forget นะครับของอาจารย์ซาเอะนะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับของนิยายชั้นปีที่ 2 เล่มที่ 7 นะครับ ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนะก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับ สัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตหรือรายงานเรื่องอะไรนะครับ The End.